สวัสดีครับ ผมเฮียคิม Open Road นะฮะ วันนี้นำเสนอรถยุโรปตัว BMW 320D นะครับ หรือรหัสตัวถังบ้านเราเรียก F30 นั่นเอง ที่พิเศษก็คือเป็นดีเซล บ้านเรานิยมเล่นดีเซลนะครับ เพราะว่าด้วยใช้แล้วไม่มีปัญหาจุกจิกมากนะครับ แล้วก็เรื่องของประหยัดน้ำมันอันนี้สำคัญมากๆเลยนะครับแล้วก็สีคันนี้เป็นสีขาวยอดนิยมนะครับ ที่สีที่ขายดีที่สุดนะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันนะครับ ส่วนตัวนี้เป็น LCI แล้วนะครับ เป็นตัวเครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ให้กำลังสูงสุด 190 แรงม้านะครับ อัตราเร่งดีแรงบิดดีนะครับ ประหยัดน้ำมันด้วยนะฮะ ส่วนโครงสร้างต่างๆ ก็โครงสร้างเดิมหมดนะครับ ซอกเดิมทุกอย่างเดิมหมด คันนี้เจ้าของดูแลสวิตถึงนะครับ โอเค ในส่วนของล้อแม็กเราเป็นล้อแม็กอลลอยของ BMW เลยนะครับ ล้อแม็กขอบ 17 นะฮะ ไฟเลี้ยวเป็นไฟเลี้ยวกระจกข้างนะครับ <coughs> ด้านหลังนะ ด้านหลังก็ไฟเบรกก็เป็น LED สวยงามสไตล์ Sport นะครับ ส่วนสัมภาระเก็บด้านหลังก็กว้างครับ กว้างมากเลย เก็บได้หลายลิตรนะครับ เก็บสัมภาระได้กระเป๋าได้หลายใบอยู่นะครับ ดูด้านในกัน กุญแจคันนี้นะครับ เป็นกุญแจแบบ keyless นะครับ เป็นระบบ Push Start แล้วก็พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับ ในส่วนของแดชบอร์ดกลางก็จะเป็นจอ iDrive ตัวนี้เป็น LCI แล้วนะครับ กดแล้วก็มีเป็น Air Digital นะครับ เกียร์เป็นหัวเกียร์ไฟฟ้านะครับ ตัวนี้เป็นตัว 8 speed โหมดการขับขี่ปรับได้ 3 โหมดนะครับ มี Sport Comfort แล้วก็ Eco Pro นะครับ ก็อัตราเร่งดีนะครับ อย่างที่บอกไปข้างต้นครับ ส่วนเบาะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะครับ memory ได้ 2 ระดับนะครับ ส่วนด้านหลังก็นั่งสบายมีแอร์ตอนหลังให้ด้วยนะครับ รถคันนี้โดยสภาพโดยรวมแล้วถือว่ายอดเยี่ยมและสวยงามมากๆนะครับ ภายใน ไร้ที่ติเลยนะครับ เบาะเบอะไม่มีริ้วรอยเลยนะครับ
BMW 320D คันนี้มีระบบควบคุมการเกาะถนน หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า DTC ที่ช่วยในการขับขี่ระดับสูง และความปลอดภัยบนท้องถนน ระบบควบคุมการเกาะถนนแบบไดนามิก จะให้ความช่วยเหลือมากมาย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ภายใต้สภาพการขับขี่ที่แปรปรวน บนพื้นผิวที่มีระดับของการยึดเกาะต่ำ เซ็นเซอร์จะทำการตรวจจับล้อหลังที่หมุน โดยการเปรียบเทียบความเร็วของล้อหน้าและล้อหลัง ระบบควบคุมเครื่องยนต์จะเริ่มการลดแรงบิดให้ระบบขับเคลื่อนสอดคล้องกัน จึงทำให้เราขับขี่ได้อย่างปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ
สามารถจะไฟแนนซ์ได้นะครับคันนี้นะมาทดสอบหรือทดลองขับของคันนี้ได้เลยนะครับที่ OPENROAD THAILAND ของเราตั้งอยู่ที่ถนนกาญจนาภิเษกนะครับฝั่งขาเข้ามุ่งหน้ามาทางบางแค มาไม่ถูกไง add ไลน์มาที่ @OpenRoad เพจ Facebook OPENROAD THAILAND YouTube Channel OPENROAD THAILAND นะครับทั้งหมดเป็นภาษาอังกฤษล้วนนะครับใครกำลังมองหารีบเลยนะครับสุดท้ายนี้เฮียคิมขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ